ทำงาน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 สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ท่านผู้ฟังท่านผู้รับฟังผู้ดูทุกท่าน วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ PDAMobiz Channel episode 2 ค่ะ
เล่นอยู่คนเดียวเลยนะ
<laughs> นิดนึงก็นิดนึงแหมวันนี้ก็จะมาคุยอะไรกันเอ็มห่างหายไปประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคนที่รอคอยเป็นความผิดจิ๊ดเองค่ะแต่จริงๆไม่ใช่ความผิดจิ๊ดนะเป็นความผิดของน้องกุ้งจิ๊ดแพ้กุ้ง
ก็สรุปแล้วก็ความผิดเจ๊อยู่ดีแหละ
เผลอกินกุ้ง ความผิดที่ฉันต้องไปอยู่โรงพยาบาลหนึ่งคืน น้องๆเห็นใจก็เลยพี่กระเถิบไปอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วกันอะไรอย่างนี้
ก็สุดท้ายเจ๊ก็ผิดอยู่ดีถูกไหม
ตกลงแกจะให้ฉันผิดให้ได้ใช่ไหม
จบงาน TME กันไปนะครับ ก็ ไปเดินกันมาหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนๆนะ ผมก็ไปเดินดูมาก็จากที่เห็นว่าจะมีรูปในกระทู้อยู่แล้วว่า มีเอารูปสวยๆงามๆมาฝากเนี่ยโชว์ของ
นี่คือที่มาที่ไม่ได้ไปงาน TME ในปีนี้ค่ะ
ครับก็ในงาน TME ปีนี้ก็เขาให้ชื่อว่า Thailand Mobile Expo 20 ตัว Flagship ทั้งหลายของค่าย Android ไปนะครับ ก็ครบทุกตัวตั้งแต่ Galaxy S5 HTC One M8 Sony Xperia Z2
อะไรอีก iPhone 6
iPhone 6 ยังไม่มา
อ้าวยังไม่มา
แต่ว่า LG ยังไม่ได้มีตัวไหนเปิดออกมานะครับ เฮ้ย มีค่ายไหนอีกตัวหนึ่งที่เราลืมนึกไป
Oppo
อ๋อ ใช่ Oppo Find 7a นะครับ Flagship แต่ว่าตัวที่ไม่ใช่ Flagship อะมีรุ่นหนึ่งขายดีมากเลย ให้ถ่ายว่าแบรนด์อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย
พิตตี้ใหญ่มาก
พิตตี้ใหญ่มาก เดี๋ยวนะ พิตตี้ใหญ่มากเนี่ยอะไรที่ใหญ่
ตัวครับตัว
อ๋อโอเคนี่ก็หิน
ก็ ASUS Zenfone ครับ ในงานนี้คนสนใจเยอะมากซึ่งเอาของเข้ามาขายวันนั้นก็เป็นตัวที่สเปคดีราคาถูก
ทำไมอ่ะ
อย่าง Zenfone 4 เอาเข้ามาขายทางหลังๆ ราคา 2,990 บาท ให้แรม1 กิก internal 8 กิก CPU Dual Core แต่รันได้4 ที คนก็สนใจกันมากมาย และในกล่องแกะมาให้แบตตั้ง2ก้อนเลยด้วย
ราคาเท่าไหร่
ก็ 2,990 ครับ รองรับการใช้งาน2ซิม
จริงเหรอ
กล้องหลัง5ล้านด้วย ก็ขายหมดงาน ทีเดียว แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่คนสนใจก็คือ ASUS Zenfone เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็น Zenfone 5
คือที่น้องให้เนี่ย เพราะว่าเราพลาดงานนี้เป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก เผอิญไปห่วงสุขภาพตัวเองมานิดนึงค่ะ ก็เลยไปวิ่งที่หัวหิน แล้วก็เลยไม่ได้ไปงาน TME ก็เลยเหมือนนั่งเป็นงานเป็นไม้ประดับตรงนี้ไงพี่พลไม่รู้เพราะว่าไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับ TME แต่ก็เสียดายจริงๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วจิ๊ดเองก็มี <laughs> แกดเจิตอยู่หลายตัวเหมือนกัน กำลังหาตัวใหม่อีกตัวหนึ่งมาแทนอีกตัวหนึ่ง
ต้องบอกว่าที่นอนจะไม่มีแล้วนะครับ
อดอ่ะ
ตอนนี้มีแต่แกดเจิตแล้วเต็มบ้านแล้วล่ะนะ
เฮ้ย อันนี้ก็ไม่ใช่
แล้วก็เนี่ยงาน TME อะครับ มีค่ายของไทยค่ายหนึ่งชื่อว่า i-mobile เขาก็ไปเปิดตัวสมาร์ทโฟนตัวใหม่ที่ ผมว่าเหมือนมือถือจีนมากเลยนะ เวลาดึงไอ้นี่ดึงเสาอากาศมันออกมาเนี่ย
เฮ้ย แต่ขอบอกว่าชัดมากเมื่อกี้แอบดูแล้ว โดยเฉพาะน้องเขามีหนัง
ใช่
เยอะในเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ข้อดีของเขาก็คือดูดิจิตอลทีวีได้เลย
<laughs> ก็เลยดูหุ้ยชัด
ตามปกติเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยว ก็เปิดให้ดูกันเล็กๆ ว่านี่อยู่ในร้านกาแฟร้านหนึ่งก็ยังสามารถดูทีวีได้ปกติอยู่นะครับเนี่ย
เอา เอาอีกเครื่องถ่ายก็ได้
ก็ชัดอยู่
อ๋อมีอยู่อีกเรื่องนึงค่ะ ที่จะต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยที่จิ๊บเมื่อ episode แรกเนี่ยจิ๊บพูดผิดให้ข้อมูลผิดเกี่ยวกับขนาดของหน้าจอของ iPhone 5 นะคะ จริงๆแล้วมัน 4 นิ้วค่ะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆหลายคนที่ทักท้วงมาวันนั้นก็ออกอาการเอ๋อนิดนึง มืดลงเรื่อยๆ ก็เลยเริ่มรีบพูดมันก็เลยออกมาในแนว 3.5 แต่จริงๆแล้วคือ 4 นิ้ว ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ท้วงติงเข้ามา อย่างนี้เลยค่ะ เข้ามาแชร์กันได้สบายมากชอบ
ก็จริงๆที่เบอร์ไม่ใช่หรอกวันนั้นน่ะคือพอดีว่าเจ๊
อ้าว ไม่ให้ถ่ายเหรอ
ได้โชว์ใหม่ดิ
ได้ยิน เสียงหมาหอน เจ๊ก็เลยแบบรีบๆถ่ายแล้วกลัวแล้วก็รีบๆให้ข้อมูลผิดไปครับ เดี๋ยวกลัวหมามันจะหอนอีกรอบนึง
ทำไม ไม่ใช่จริงๆแล้วที่หมาหอนเนี่ยคือกลัวว่าอีฉันจะแปลงร่างไง เลยต้องรีบพูด
เจ๊จะแปลงเป็นอะไรอ่ะ
ไลน์แลนเจอร์เราวันนี้เรามีทีมงานเราเพิ่ม
วันนี้เรามีทีมงานเพิ่มอีกคนนึงครับคือพี่
ค่ะ
เลอีซี่โกครับ
Easy Go
ใช่ จริงๆจริงๆเป็นญาติกับคนทำข้าวกล่องเซเว่นนะฮะ
รวยรวยรวย
จริงๆแล้วเขารวย
รวยครับรวยรวยแต่ไปเติมกันเองนะ
โอ้ยยะ
ไปกลับบ้านเนาะกลับบ้าน
กลับบ้าน
แค่นี้พอแค่นี้
เราเริ่มทะเลาะกันแล้วใน3คนอย่าทีมงานยิ่งมีแค่นี้อยู่
โอเคก็ นี่นะครับดิจิตอลทีวีเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง
เดี๋ยวเราจะมีการตัดต่อกันเล็กน้อยแต่
เดี๋ยวจะ ตัดต่อแทรกเข้าไปให้เห็นชัดๆนะฮะ
แล้วเราจะสดอะไรกันไปหน่อยไหมเนี่ย
ชัดมาก
ก็ เดี๋ยว
ชัดมากโอ้โหนี่ขาวมาก
อะไรข่าวครับ
ข่าวมาก
เพราะผมมองไม่เห็นหน้าจอ
เอานี้อันนี้ขอพูดวิชาการบ้างนานๆทีจะพูดปกติก็ไร้สาระไปเรื่อยๆ
ก็เราเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวกันบ้างนิดนึง
ก็เดี๋ยวก่อนดีขอโฆษณาก่อน
โฆษณาตามสบายครับตามสบาย
โฆษณา เห็นว่านี่จิ๊บมีอันนี้ใช่ไหมคะก็คือจิ๊บไปวิ่งมาค่ะที่ เขาหินเหล็กไฟ ที่หัวหิน ที่วิ่งนะคะเป็น Heavy Quarter Marathon ก็คือ 10.55 กิโลค่ะ
โชว์หน่อย
ที่พูดเนี่ยไม่ได้โชว์ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นจะบอกว่าอีกไม่กี่วันนี้นะคะ ก็จะมีบทความที่เป็นการเขาเรียกว่าจิ๊บเอาตัว Samsung Galaxy S5 แล้วก็ Gear Fit เนี่ยเข้าไป track ระยะทางเพื่อที่จะดูว่าความแม่นยำของเขาดีแค่ไหน ซึ่งเพื่อนๆค่ะ รอชมนะคะว่ามันดีหรือไม่ดีแม่นหรือไม่แม่นมากหรือน้อยกว่าระยะที่ทางจัดงานเขาวัดระยะให้จิ๊บวิ่งค่ะ
แต่ต้องรอกันนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าคนวิ่งหมดสภาพแล้วครับ นี่ก็เพิ่งฟื้นขึ้นมาได้นะ
เจ็บขามากค่ะ เนื่องจากเป็นเขาชัน 45 องศา หุ้ยเลิกโชว์ได้แล้ว 45 องศาเวลาขึ้นนี่แบบ คือตอนขาขึ้นมันวิ่งมาแล้ว 9 กิโลนึกออกไหม เพราะมันไม่มีแรงแล้ว เอาพอเปลี่ยนเรื่อง เรามาเรื่องแกดเจ็ตบ้าง
ระวัง
ตะกี้ก็พูดติดติดขัดขัด ทำไมไม่รู้จักเขียนบท
เคยเขียนกันด้วยเหรอ
ไม่เคย
ก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารกันนิดนึงนะครับ
TME เขามีน้องใหญ่ๆ แต่เขาใส่เสื้อ
ก็ ใช่อะไรใหญ่ครับ
ไม่รู้เหมือนกันตะกี้บอกตัวใหญ่แต่เขาใส่เสื้อ
รู้สึกจะเป็นตาโตนะ เหมือนเขาจะใส่บิ๊กอายอะไรอย่างนี้
โอเค แต่เขาใส่ใช่ไหม
ใช่ก็
ทีนี้เรามาพูดเรื่องอะไรหลุดๆกันบ้างดีกว่า
อะไรหลุดอะครับเสื้อพิตตี้หลุด
พิตตี้
ไม่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นข่าวของ iPhone 6
iPhone 6
LG G3
iPhone ไม่ใช่น้ำนะครับ ทำไม6อ่ะ
เขาก็กลับตัดรายการเรียนแค่นี้
เดี๋ยวขอต่อยกัน เอางี้เอา XS iPhone 6 โอเคป่ะ
โอเคครับไหน LG G3
คือมันก็มีภาพหลุด
โอเค
เขาว่ายังไงบ้าง เขาว่ามันใหญ่ เอ๊ะทำไมช่วงนี้เราพูดเรื่องอะไรใหญ่ๆบิ๊กมือฉันอีกแล้วเว้ย
เพราะ มันมีแต่อะไรใหญ่ๆนะช่วงนี้ ก็ล่าสุดมันมีภาพหลุด iPhone ตัวใหม่หลุดออกมาเทียบกับ iPhone
iPhone 5
5S ว่า
ขนาดก็จะต่างกัน
ขนาด
อันนี้ไม่พลาดแล้วนะคะ
ใหญ่กว่ากันเยอะใช่ไหม
4 นิ้วคือ iPhone 5s
ใช่ iPhone 5S กับ
iPhone 6 ฉันเราต้องระวังคำพูด iPhone 6 4.7
น่าจะประมาณ 4.7 ครับ เพราะว่ามันมี
ใช่ไหม
ภาพถ่ายเทียบกับตัว HTC One M8 ด้วย ตัวนั้นมันจอ 5.1 นิ้ว ก็คือขนาดใกล้เคียงกันมาก
กำลังคิดอยู่ว่า
แต่
iPhone 6 เนี่ยมันจะออกมาน่าจะช่วงประมาณสักเลยกลางปีไปสัก 2-3 เดือน
ก็คาดการณ์ว่า
กรกฎาสิงหา
น่าจะเปิดตัวประมาณสิงหากันยานะครับ ส่วนบ้านเราก็กว่าจะมาก็ ผมว่าก็พฤศจิกายนนะ
ก็คงต้องมาลุ้นกันละค่ะว่าเทรนด์โทรศัพท์ที่มีหน้าตาใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย มันจะลามปามไปถึง iPhone อย่างที่ข่าวหลุดจริงหรือไม่ หรือ iPhone ยังคงที่จะคงขนาดเดิมอยู่ที่ 4 นิ้ว ต้องมารอดู
แต่ว่า ภาพที่หลุดออกมาเนี่ยชัดมากนะ แบบเห็น
Apple โดนกัดกันอยู่ข้างหลังเลยอะไรอย่างนี้
อ๋อ Apple หายไปเลยครับ ไม่รู้โดนกัดไปไหนหมด
ไม่แต่อันที่พี่เห็นมันมี Apple ด้วยนะ
อ๋อเหรอก็อันที่ผมเห็นยังไม่เจอนะ แต่ว่า
เอานะ
ที่เห็นชัดๆปุ่มโฮม
ลุ้น
ตอนแรก
มา
ที่เป็น fingerprint ไม่มีสีทองรอบๆ คราวนี้เอาสีทองมารอบๆซะงั้น
เขาเขียนวะระบายสีเอา
ก็เป็นไปได้ครับ
ก็เป็นไปได้อุ๊ย
เพื่ออะไรครับ
เอานะ เอา LG G3
LG
LG G3
G3 อ๋อก็เดี๋ยวในเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมี การเปิดตัวของ แบรนด์ LG อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเรือธงล่าสุดนะฮะ ก็คือ LG G3 ซึ่งก็ หลุดออกมาเรื่อยๆ น่าจะเป็นมือถือจอ 2K ตัวแรกที่วางขายหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า ก็ประมาณสิ้นเดือนพฤษภานี้ครับ จะมีออกมาละ
ก็สำหรับใครที่เป็นแฟนของ LG G2 นะคะ ก็อย่าลืมเลยแหละ น่าสนใจทีเดียวจิ๊ดเองก็สนใจยี่ห้อนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าหลายๆคนก็ว่ามันเรื่องกล้องเอ่ยคุณภาพเอ่ยความเร็วสเปคทุกอย่างโอเคหมดเลย
ใช่ แล้วเป็นตัวเดียวด้วยนะ
เอ๊ะ มันตัวเดียวมันมีหลุดมาไหมว่ามันใช้ CPU ตัวไหนตัวเดียวกันป่ะ Snapdragon ป่ะ
ตอนแรกอะครับลือว่า Snapdragon 805 แต่ว่าข่าวจาก
805 นี่มันตัวใหม่เนี่ยใหม่หนักเข้าไปอีกนะ
ใช่ใช่ แต่ว่าข่าวจาก Qualcomm อ่ะเขาบอกว่าเขายังไม่พร้อม 805 เขาน่าจะพร้อมสักประมาณช่วงสิ้นปีเลย
อ๋อ
ฉะนั้นก็ CPU ไม่น่าจะหนีจากตัว Snapdragon 801 นะแต่ว่าแรม
ตัว ก็คงยังไล่ๆกันอยู่กับ S5
น่าจะมากับ3 กิก เพราะว่าหน้าจอเป็น QHD หรือหน้าจอ 2K มันต้องใช้ทรัพยากรมากขึ้น
มันอาจจะต้องใช้3 กิก
ใช่
น่าสนใจมากๆทีเดียวค่ะ ทีนี้ก็คงต้องรอกันละ
ใช่ แล้วก็
อาทิตย์นี้รู้สึกดู
น่าจะมี IR Blaster เข้ามาด้วยเอาไว้เป็นรีโมท
รู้สึกอาทิตย์นี้ฉันวิชาการว่ะ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
<laughs>
ก็ประมาณนั้นครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไป
มีเรื่องอะไรอีกเนาะที่วันนี้เราจะมาเมาส์กัน
ก็มีข่าวร้ายให้กับมือถืออดีต Samsung รุ่นหนึ่งนะครับ
อ่ะเอาคนถ่ายสนใจไหมคิดแค่
ก็
อ๋ออดกิน
อดกินดินะ พอดีคน
อดกิน ใคร
ถือเขาใช้นี่อยู่นะก็
เขาใช้ S3 นี่เอามาโผล่ตรงนี้เลยก็ได้
ใช่ ล่าสุด Samsung ประกาศแล้วว่า Samsung Galaxy S3 ตัวที่เป็น International Version นะครับ ที่มีแรมแค่1กิกอะจะไม่ได้รับการอัปเดตให้เป็น 4.4 แต่คนกินนี่คืออะไร คือเครื่องใช้ KitKat อยู่
อ้าวแล้วใครได้กินอ่ะคิดแคทอ่ะ
ก็ รุ่นที่ได้แรม2มีแรม2กิกครับ อย่าง Samsung Galaxy Note 2 จะได้รับอัปเดตเป็น KitKat ไป แต่ว่า Samsung Galaxy S3 Samsung ก็ยืนยันว่าจะไม่ได้รับอัปเดตเป็น KitKat นะ เพราะว่าแรมน้อยไป แต่นี้จริงๆผมว่าไม่ใช่ข้ออ้างนะ
พี่เกียรติทำป่ะ
เขาอยากจะแจกของใหญ่ๆให้กับคนที่ใช้ Samsung Galaxy S3 ไงไหนๆก็ถือมาจะ2ปีแล้ว ก็ หลังจากที่คุณใช้มานานเราก็แถมแพรให้แล้วกัน
แถมไหมนะ
แพร
แถมแปลว่าอะไรอ่ะ
อ๋อตายแล้วแพรครับ
ป้าแพรเหรอ
แพร ไม่รู้จักแพรครับ
<laughs> มันไม่รู้จริงๆ
เอาว่าเพื่อนๆรู้แล้วกัน
ดังนั้น
เราก็ไม่อยากอธิบายให้เจนมานั่งเข้าใจนะ
ไงวะ เปลี่ยนเรื่องก็ได้เดี๋ยวไปหลังไมค์
ต่อไปครับ
อร่อย ต่อไปหมดละ
พอดี มีคนถามเข้ามา
กล้องเราไปไหนนะ
โชว์ไหมโนเกีย
มาว่า ถามเข้ามาว่า
อ๋อเรื่องพินใช่ไหม
Samsung Galaxy S5
จริงๆอ่ะจะใช้ S5 แต่ตอนนี้มีคนเอา S5 ไปใช้หมดแล้วก็เลยขอใช้ Note 2 Note 3แทนแล้วกันนะคะมันก็ฟังก์ชันเหมือนกันแหละ
เดี๋ยว S5 ไปก็ได้
เพราะอยู่ในมือเธออ่ะ
นี่เอารถมาให้ผมก็ได้
อ่ะ <laughs> ยื่นกันเห็น
ก็
ก็
มีสมาชิกในเว็บถามมานะครับว่า Samsung Galaxy S5 ตั้ง password เฉพาะตัวเลขไม่ได้เหรอ ทำไมต้องมีตัวอักษรแทรกเข้าไปด้วยหนึ่งตัว
โดนคือโดนเหมือนกันไงว่า password เนี่ยมันต้องใส่ตัวอักษรเข้าไป1ตัวจะหน้าจะหลังก็ได้แต่ขอให้1ตัวคือแต่คือถ้ามองในแง่ของ security มันก็
ก็ปลอดภัยขึ้นครับ
ปลอดภัยเพราะว่าถ้ามองแง่ของตัวเลขเนี่ย possibility อ่ะมัน10ต่อ1เฮ้ยไม่ใช่1ต่อ10ใช่ปะเพราะตัวเลขมี10ตัวแต่ในขณะที่ใส่ตัวอักษรเข้าไปเนี่ย possibility ของตัว digit นั้นน่ะมันจะกลายเป็น1ต่อ26
นี่เรากำลังเรียนวิชาคณิตศาสตร์เกี่ยวกับความน่าจะเป็นนะครับ
ถูกต้อง แล้วสรุปมันมีทางแก้ไหมอ่ะ พิน
ก็
โชว์หน่อย
เดี๋ยวนะ
ตั้งค่า password
โชว์เลยตั้งโชว์ได้
ไม่ใช่สิตั้งค่าหน้า lock screen จาก password เปลี่ยนเป็น PIN นะครับ
เดี๋ยวนะคะขออนุญาตเพราะว่า ตั้งเป็นแบบ ตัวอักษรเฉพาะตัวไว้ให้ เป็นพิน ไม่ได้เตรียมกันเลยแกเตรียมกับฉันหน่อยดีวันหลังอ่ะ
โอเคโอเค โอเคเลยจะตั้งให้
ก็พินนะคะสมมติ1 2 3 4 1 2 3เอาใหม่1 2 3 4 confirm 1 2 3 4
อย่างนี้นี่เองจากนั้น
น่ะ
ปิดหน้าจอ แล้วก็เปิดหน้าจอขึ้นมาใหม่ ก็จะการใส่
1 2 3 4แล้วไงอ่ะ
PIN แล้วนะครับ ก็กดโอเคเสีย
อ้าวไม่เห็น
เนี่ยเรียบร้อยนะครับ
ได้ โทษทีค่ะเผอิญปกติจะใช้แต่ไอ้ตัว fingerprint นะคะก็ใช้ตัวพินแทนก็ได้นี่ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกัน <laughs> โอ้โง่อยู่นาน
ตายละใช้ Samsung มาตั้งแต่ Samsung Galaxy S1 แต่เพิ่งรู้
ก็มันก็มีโง่บ้างอะไรบ้างอย่างนี้ก็ยอมรับ
ก็ต้องเข้าใจว่าช่วงนี้เจ๊แกก็ค่อนข้างจะนิดนึงนะครับ หลังจากที่ หัวล้มฟาดเข่าแข้งหักอะไรเต็มไปหมด ถึงขั้นต้องไปนอนโรงพยาบาลกันเลยทีเดียว ล้อเล่นนะครับ จริงๆไม่ได้เป็นไรแค่วิ่งมากไปหน่อยกล้ามเนื้อเลยปวดไปนิดนึง
กล้ามเนื้อขาฉีกค่ะ ฉีกทั้งสองข้างตั้งแต่ต้นขาไปจนกระทั่งถึงเอ๊ะนี่เขาเรียกต้นปะ
ต้นแล้ว
ต้นคือขาท่อนบนจนไปถึงขาท่อนล่างมันฉีกทั้งสอง
อื ม
กีบหน้าด้วยป่ะกีบหน้าไม่กีบ
หน้าน่ะฉีกอยู่แล้ว
ไม่กีบหน้ากีบหน้าไม่กีบ
ไม
มี่
แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เดี๋ยวเหอะ
มีกีบด้วยเหรอ
<laughs> ที่มันฉีกเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะร่างกายไม่พร้อมเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะบอกมาออกกำลังกายวิ่งกันปั่นจักรยานกันนะคะสามารถที่จะใส่ลงไปในกระทู้ของเรื่อง Channel ได้นะคะแล้วเดี๋ยว เราจะมีชักชวนกันไปวิ่ง
ใครจะชักชวนครับ
จิ๊ดชวนค่ะจิ๊ดจะวิ่ง
อืม
เดือนละครั้ง แต่เดือนหน้ามี2ครั้งก็จะวิ่ง8กิโลกับ10กิโลใครสนใจเชิญนะคะงาน Super Sport วันที่22มิถุนายนแล้วก็งาน Unique Running ที่สุโขทัย10มิถุนายนเอ้ยไม่ใช่29มิถุนายนเหมือนกัน
อืม
โฆษณาให้เขาซะงั้น
ใช่ก็โฆษณาให้เขาไปก็ไหนๆใช่
ก็ไหนๆก็เราก็วิ่งแล้วจ่ายเงินไปแล้วด้วยก็ใครสนใจลงที่กระทู้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันไปจอยกันวิ่งเพื่อสุขภาพค่ะแต่ซ้อมมาหน่อยนะคะไม่งั้นจะเป็นแบบนี้เพราะจริงไม่ได้ซ้อมมา3อาทิตย์เลยไปวิ่งที่เขาหินเหล็กไฟมันก็เลยค่อนข้างเจ็บ
ใช่ครับ ใช่แล้ว
จ้ะ
ไหนๆถ้าจะไปวิ่งทั้งทีก็อย่าลืมซื้อ wearable device ใส่ติดตัวกันไปสักอันหนึ่งเอาไปจับระยะการวิ่งดูนะครับว่าตรงกับระยะที่เขา ตั้งมาไว้ให้เราไหม
อย่างที่จิ๊เว่นเวอร์ไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วเดี๋ยวจิ๊จะมีบทความออกมาค่ะว่า เมื่อพอเป็นระยะจริงแล้วเนี่ย 10.55 กิโลที่จิ๊ไปวิ่งเนี่ย S5 อ่านมาเท่าไหร่ Gear Fit อ่านมาเท่าไหร่รอชมนะคะ
อืมนี่นี่เอง
เราต้องมีการโฆษณาบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
ก็ไหนๆก็พูดถึง wearable device แล้วเดี๋ยวขอโชว์ตัวที่เพิ่งเปิดตัวในงาน TME หน่อยแล้วกันครับก็ตัวนี้ Sony Smartband นะฮะเพิ่งจะวางขายในงาน TME ราคา 3,490 บาท ก็
เอ็มสาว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 
สาวสาวไหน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 
สาว
<laughs> ก็ตัวนี้จะไม่แตกต่างกับพวก Samsung Galaxy Gear Fit ตรงที่มันไม่มีหน้าจอนะครับแต่ว่า เขาสามารถจับ
แต่ราคาเขาก็ถูกกว่าไง
ใช่ก็แค่ 3,000 กว่าบาทจับอะไรได้เยอะกว่าด้วยทั้งการ
จับอะไรอ่ะ
อ่ะโชว์นิดนึง
โถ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 
ทั้งการเดินการ วิ่งการนอนเราใช้แอปอะไรไปบ้างฟังเพลงอะไรบ้างช่วงเวลาไหนคือแบบ
แกะแกะแกะ
นี่มันนักสืบปะเนี่ย
แกะโชว์แกะโชว์
อ่ะจริงดิ
น่ากลัวมากครับทั้งที่จริงๆมันคือตัวเล็กๆแค่นี้
เฮ้ย Gear Fit เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราโฆษณาของ Samsung อยู่เนี่ย จริงๆแล้ว Gear Fit เองเนี่ยตอนที่จะไปวิ่งเนี่ยมีประโยชน์มากเหมือนกันนะ ตรงไหนป่ะ ฟังเพลงผ่าน S5 ใช่ป่ะโดยใช้แอปพลิเคชัน S Health ก็ต่อหูฟังมาดึงดึงดึงอุ้ยเพลงนี้ฉันอยากฟังอีกเปลี่ยนจากใช้เปลี่ยนเพลงจากตัว Gear Fit เราก็สามารถที่จะกลับไปฟังได้เพราะที่จะเจอปัญหาตอนใช้ iPod คือวิ่งวิ่งอยู่เงี้ย10กิโลกว่า11กิโลเหมือนกันวิ่งวิ่งจะเปลี่ยนเพลงกลายเป็น delete มันทั้งโฟลเดอร์เลย
อันนี้อาจจะเป็นความโก๊ะของตัวพี่จี๊ดเองนะครับจริงๆอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับอุปกรณ์เลยก็ได้นะ
คือ ขอโทษเถอะฉันมีอะไรดีบ้างเนี่ยแกตั้งแต่ฉันรู้จักกับแกมาแกก็ว่าฉันทุกครั้ง
เจ๊มีทุกอย่างครับตอนนี้ ยกเว้น
ดี
มันกัดต่อหน้าสื่อและประชาชีอ่ะ เฮ้ย
อ่าก็
ก ด stop แล้วมาต่อยกันดีกว่า
Gear Fit ก็ดีอย่างที่เขาว่านะครับ แต่ว่า
ตัวนี้มันดี
ขอเหน็บนิดนึงตัวเนี้ย เรื่องที่ชาร์จเนี่ย เป็นตัวพอร์ต Micro USB เลยไม่ต้องมานั่งเชื่อมตัว
โชว์
บ้าบออะไรเพื่อจะเสียบเป็นพอร์ต Micro USB นะครับ
ไปว่าเขา จริงๆเห็นด้วยค่ะถ้าสามารถเสียบอย่างนี้ได้อะ
ใช่ ถ้าสามารถเสียบอย่างนี้ได้ก็ดี
แต่ก็อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งอันนี้พยายามจะช่วยแก้เขาแก้ตัวหรือเปล่าเนาะ ก็คือว่ามันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะถ้าเกิดสมมติว่าใช่ถูก
เดี๋ยวมันจะไม่กันน้ำใช่ไหม ก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันใส่เข้าไปในยางอีกทีนึงไง
ถูก
พอถึงเวลาปุ๊บมันก็
ถูก เพราะอย่างตัว Fitbit Flex เองเหมือนกันเนี่ยมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับตัวของ อะไรเขาเรียกว่าอะไร นะ Sony Smartband ตัวนี้นะคะแต่ว่า
Sony Smart Band ครับ
ตัวที่ชาร์จก็ไม่ได้เป็น Micro USB เป็นลักษณะที่คล้ายๆกับ Gear Fit เหมือนกัน ก็เพราะว่าตัวนั้นมันมีคุณสมบัติของกันน้ำในระดับหนึ่ง ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งเพราะอันนี้น้ำมันจะเข้าง่ายมาก
ตัวนี้กันน้ำได้นะ แต่ผมจำไม่ได้มาตรฐานเลย แต่ว่าเขามีมาตรฐานของเขาแล้วกัน
จำ
แต่เราไม่มี
แต่ก็เอาอย่างว่าล่ะค่ะที่แค่คิดว่าถ้าพวก Smartband พวกนี้แค่กันน้ำเวลาที่เราล้างมือได้ก็โอเคแล้วล่ะเพราะเราคงจะไม่ใส่ของพวกนี้ลงไปว่ายน้ำไม่ใส่ของพวกนี้ไปอาบน้ำด้วย เนาะในความเป็นจริงอะยกเว้นว่าโอเคอาจจะพลาดจริงๆเฮ้ยลืมถอดอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีคนโก้อย่างดิฉันก็มีเหมือนกัน โชคดีมันกันน้ำ
มันก็กันน้ำได้นะครับ
อะไรประมาณนั้น
เดี๋ยวนี้ชีวิตเรามักจะเหมือนจะมีนักสืบติดตัวไปทุกทีนะ พอมีไอ้พวกนี้เนี่ย
สักพักมันจะมี GPS ค่ะและสักพักหนึ่งนะคะแฟนของน้องเขาอ่ะจะมี GPS ติดตามไอ้ตัวนี้อีกทีหนึ่ง
แต่ถ้าอีกสักพักมันจะมีระบบทวงหนี้ไหม
ฉันว่าแกเข้ามานั่งนี่เลยดีกว่า
เพราะระบบทวงหนี้ เฮ้ยผมจำได้ว่าติดผมอยู่ 30,000 นี่
เอาจริงดิแล้วเธอติดพี่อยู่ 56,000
เมื่อไหร่ไม่มี
56,000ได้ซื้อจักรยานได้คันหนึ่งเลย
เนี่ยเพอแล้วครับเพอแล้วครับไป กลับมา โอเคก็
นานไปแล้วมั้งเนี่ย
น่าจะหมด เรื่องอัปเดตแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> กี่นาทีละ
น่าจะหมดแล้วมั้งเรื่องที่อัปเดต
20แล้วพอแล้ว20 นาทีอะ
พอแล้วครับ ก็
ถึงเวลาที่เราต้องไปละ
ใช่ครับก็
ก็ไปกันดื้อ
ไปกันดื้อๆนี่แหละ
ไปกันดื้อๆเลยครับก็
ไปกันดื้อๆนี่แหละ
จริงๆก็มานั่ง
มานั่งเมาให้ฟังมากกว่า
นานแล้วล่ะ
นั่งนานแล้วด้วยก็เอาเป็นว่าสำหรับอาทิตย์นี้นะคะเราสองคนน้องเอ็มอ๋อใช่โทษทีค่ะพี่ค่ะ3คนนะคะน้องเล
นี่คนเหรอครับ
ไอ้อยากตกลงแกจะให้ฉันปิดรายการไหม
<laughs> โอเค
น้องเลนะคะน้องเอ็มแล้วก็น้องจี๊ดนะคะก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้วันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่สตาร์บัคบิ๊กซี
นวมินทร์
นวมินทร์
ซึ่งเขาให้ใช้หรือเปล่าไม่รู้แต่เรามาใช้
ใช่ค่ะเราก็มาแอบใช้แล้วก็ต้องขอโทษพี่ๆที่อยู่ข้างๆด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เราอาจจะมารบกวนเขานิดนึงก็วันนี้ขอไปก่อนอ้าวสวัสดีดิ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ